หม้อข้าวใหม่ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า น่าจะได้ ใช้ขวด2ขวด ตัดขวดไอ้ตัวที่สวมเนี่ยไว้ข้างล่าง แล้วก็เอาตูดขวด 1.5 ลิตรสวมคอขวด สวมคอขวดไว้ อันนี้ทำเป็นปลอก อันนี้ก็ยัดเข้าไป อันนี้ก็ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป อันนี้ตัดแล้วก็ไม่ได้ล็อกนะ เอาตัวของมันเองนั่นแหละล็อก แต่ข้างล่างอะมัดติดกับข้างบน อันนี้ก็ เฉาะไปอย่างนี้เลย อันเนี้ยทิ้งไปแล้ว ทีแรกจะเอาใส่ข้างล่าง แต่ว่าคอขวดอะมันเท่ากันใช่ไหมกลัวมันร่วง อันนี้พอได้ปุ๊บ สวมปิดเลย เอาให้แน่น แต่มันยังไม่ดีพอนะ เพราะว่าถ้าใส่เยอะๆอะ มันยังไงอะ มันมีเว้นระยะช่วงห่างอยู่ แต่ว่าเวลาใส่อะมันก็ง่าย แต่ต้องปรับปรุงไอ้ตัวข้างล่างนิดนึง ตัวข้างล่างรูไม่เยอะ ต้องเอามือบังแล้ว ลองดูก่อน ว่าจะใส่ให้เต็มแล้วเป็นยังไง มันจะได้กันไหม โอ้ ร่วงข้าง ตัวนี้ สงสัยต้องเสียบไว้ข้างใน ไอ้ถ้วยเนี้ยต้องเสียบไว้ข้างใน จะห่างออกมาแบบนี้ไม่ได้ร่วงหมดเลย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยร่วงข้างหมดเลย เนี่ยไอ้ขวดนี้ต้องเสียบไว้ข้างใน แป๊บนึงแก้ไขก่อน ตั้งได้แล้ว อันนี้จะใช้คอขวดใช้ตูดขวดนั่นแหละแล้วก็กดไอ้ ขวดกดลงไปให้ถึงตูดเจาะตูดให้มัน เจาะกลม เจาะอย่างเงี้ย เอาวางไป พี่เรียกบ้าน ได้แล้ว สภาพอย่างนี้เลยอันนี้วางตรงให้กลางอ่ะเดี๋ยวสงสัยต้องหาอะไรล็อกก่อน นะไอ้ข้างล่างก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ก็เป็นคอขวดอีกอันหนึ่งนั่นแหละ ใช้ขวด3 ใบ 1.5 ลิตรอันนึง อันนี้ข้างล่างเป็น เจาะเป็นรูสามเหลี่ยมนะให้มันร่วงลงมา แล้วก็ให้มันยันกับไอ้ ผ้าที่รองข้าว เลยได้เป็นชั้นๆอันนี้ต้องหาตัวล็อกถ้าไม่ล็อกนี่คือถ้ามันเลื่อนปุ๊บ ข้าวมันก็ร่วงหมดเลย อันนี้ก็ไม่ร่วงแล้ว ติดผนังได้ เสร็จแล้ว เฟสใหม่ของน้องแล้วก็เดี๋ยวจะล็อกไอ้ล็อกเหล็กตรงประตู ไอ้ฮือจะได้ไม่เข้า นี่แหละ หาแล้ว ไอ้ฮือมาตอม มันมาอยู่นี้ใช่ไหมมันก็จิก มันคิดว่ามันจิกได้มันก็จิกได้จริงนะแต่ว่าก็ได้ไม่เยอะ ก็เลยต้องเอาปลอกมาใส่ ปลอกกล่อง เลย ใส่กล่อง ข้าว มีคนข้าวมาฝาก อร่อยนะข้าวอ่ะ เนี่ย ของดีเลยล่ะ ข้างล่างก็ ประสบผลสำเร็จดี ในการใช้งานไม่มีอะไร นอกจากไอ้ฮือมากวนแล้วก็โอ้โห วันก่อนเมื่อวานแค่นี้เลย ก็เลยต้องจะปิดไว้หน่อย โดยที่จะใช้ กล่องนี่แหละ พับ พับ สองด้านให้มันได้ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะ สวมเข้าไปเลยพอดี อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว ติดซะอย่างนั้น ทำไมถึงติดนะจ๊ะ ไม่กลม ไม่กลมจ้ะ ไม่กลม กลมแล้ว ดึง กลมเสร็จแล้วก็ดึง กลมเสร็จแล้วก็ดึง วันนี้ยังไม่อยากกินกาติม มีไม้ขัดอยู่ ลืมไป ออกเลย ไม่ต้องละ อันนี้แหละ ล็อกตรงนี้เลย มาตอมเป็นฝูงเลย เดี๋ยวแป๊บนึงหากรรไกรก่อน ได้แล้ว ไม่ไกลแล้ว <laughs> ไม่กรรไกรแล้ว ฉีกเลย นี่ เอาให้มันบัง เมื่อวานเขาก็มาเจาะ มาเคาะ เคาะ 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 บังสายตาหน่อย <laughs> เขามายืนจิกจิกจิก โอ้ น่าสงสาร <laughs> อ่ะ เติมข้าวกัน เติมข้าวมันก็ง่าย อีกสักหน่อย อีกสักรอบ ไปไหนหลายวันจะได้ไม่ต้องเป็นห่วง แม่ เอาไม้ออกก่อน เรียบร้อย นี่เลย ที่จริงก็ต้องเดี๋ยวหาอะไรมาปิดก่อน เพื่อไม่เป็นการเข้าใจผิด <laughs> เอาแล้ว ใช้ได้ ใช้ได้อยู่ เนี่ย เอาขยับนิดหน่อย ตัวล็อก เหมือนจะเบี้ยว ข้าว อย่างเยอะเลย ต้องสับไว้ แล้วก็หาที่จับ ให้เขายืนจับด้วย แต่ที่เท่าที่เห็นนี่เขาลงไปเดินในที่กินข้าวเลยคราวที่แล้วมันใส่เป็นถุงเนี่ยถุงมันใหญ่กว่า อันนี้ขยับเข้าไป ขยับไอ้ที่จับเนี่ยราวจับขอบ ของที่ใส่ข้าวอ่ะขยับเข้าไป สมมติเห็นเขาลงเข้าไปในคุกข้างในนะเดี๋ยวต้องหาอะไรมาปิดข้างๆข้าวมันร่วง มันจะได้ไม่กระเด็นออกไอ้ฮือมันลาดตระเวนอยู่ แผ่นพลาสติกแผ่นขวดน่าจะสัก2 ขวด ได้ใช้ได้ ประสบผลสำเร็จ อ๋อนี่ รูเห็น รูข้าวไหมข้าวนี่ ข้าวร่วงออก นะ ข้าวร่วงอย่างนี้เลย ทยอยออก ใช้ได้ไม่ติดไม่ขัด ส่วนตัวข้างล่างก็รับข้าวจากข้างบน ดูไปดูมาเหมือนโรงสีเลยนะเนี่ย <laughs> เหมือนโรงสีที่บ้านเลย เอาละใช้ได้ เอาหาอะไรมาปิดหน่อย ที่ปิด <laughs> ปิด ใช้ได้ ที่ปิด ไม่เห็นล่อลวงตาละไม่เห็นล่อลวงสายตาละ ได้ละ เราคงไม่สงสัยแล้วล่ะ ข้าวหาที่จิกไม่ได้แล้ว โอเคใช้ได้